ก็หากทุกคนสงสัยว่าการทิ้งระเบิดโจมตีระลอกใหม่ของสหรัฐในรอบนี้ มีจุดเด่นตรงไหนบ้างความเสียหายที่โดดเด่นรุนแรงเหมือนอิสราเอลในการโจมตีครั้งแรกหรือเปล่านะครับผมที่ไม่ต้องถึงขั้นใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดเครื่องบินรบ F-15 ธรรมดาธรรมดานี่แหละ ก็สร้างลูกไฟใหญ่เห็นทั่วตะวันออกกลางได้ ซึ่งการโจมตีของสหรัฐในรอบนี้ เห็นถึงขั้นนั้นไหมก็ต้องบอกทุกคนเลยว่าไม่นะครับผม แต่แน่นอนการโจมตีในครั้งนี้ไม่ปฏิเสธเลยว่าจุดเด่นของสหรัฐนั่นก็คือการได้ใช้เครื่องบินล่องหน B-2 Spirit ที่บรรทุกระเบิดน้ำหนักได้มากกว่า 100 ตัน เข้าไปทิ้งระเบิดกลุ่มกบฏฮูตีและเป็นการใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดของสหรัฐเกือบจะในรอบ 10 ปีนับตั้งแต่การประกาศสงครามเปิดการต่อต้านนักรบไอซิสซึ่งส่วนตัวก็ยอมรับกับทุกคนเลยว่าจากมุมมองของผมเนี่ยไม่รู้ว่าสหรัฐเป็นอะไรกับการโจมตีในช่วงหลังๆกับกลุ่มกบฏฮูตีนะครับผมเรื่องของการทำลายล้างเนี่ยไม่ได้หนักเหมือนมีหน้าที่โจมตีก็คือโจมตีไปก็เท่านั้น หวังผลความเสียหายอะไรไม่ได้มาก แต่นี่ก็ต้องบอกทุกคนก่อนว่าอันที่จริงแล้วมันก็อาจจะประสบความสำเร็จก็ได้นะครับผมในเรื่องของการโจมตี เพียงแต่กลุ่มฮูตีเนี่ยอาจจะมีการปิดข่าวไว้เพราะก็ต้องยอมรับเลยว่ารัฐบาลที่ควบคุมโดยกลุ่มกบฏฮูตีนั้นเบ็ดเสร็จจริงๆ พวกเขามีอำนาจมากที่สุดในประเทศเหมือนกันอย่าว่าแต่เรื่องของการปิดข่าวเลย เรื่องของอำนาจศาลการตัดสินโทษต่างๆ ตัดสินคดีความชี้ถูกผิด ระบุโทษที่ต้องได้รับกลุ่มฮูตีถือว่ามีอำนาจกระทำได้ด้วย โดยในช่วงของวันที่ 17 ตุลาคมที่ผ่านมาหรือช่วงสัปดาห์ก่อนหน้านี้นะครับผมเกิดเหตุการณ์โจมตีใหญ่ของสหรัฐในประเทศเยเมนต่อเมืองหลวงกรุงซานา ภายใต้พื้นที่การยึดครองของกลุ่มกบฏฮูตีและเมืองซาดาเมืองเอกอีกเมืองหนึ่งของเยเมนในช่วงเวลากลางคืน ลากยาวมาถึงเวลาช่วงเช้าตรู่โดยมีรายงานว่าสหรัฐนั้น ได้ส่งเครื่องบิน B-2 Spirit เครื่องบินทิ้งระเบิดที่เรียกได้เลยว่าทันสมัยที่สุดในโลกเท่าที่จะให้ได้ในเวลานี้เดินทางจากสหรัฐรัฐมิสซูรีไปยังแนวหน้าเพื่อจัดเตรียมพร้อมชุดอุปกรณ์ที่ประเทศออสเตรเลีย ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยนะครับผมว่าออสเตรเลียถือว่าเป็นชื่อใหม่มากๆที่เข้ามาร่วมสนับสนุนสหรัฐในการโจมตีต่อประเทศเยเมนในครั้งนี้ด้วย โดยทางกลาโหมออสเตรเลียยืนยันว่าพวกเขานั้นสนับสนุนสหรัฐในการโจมตีต่อประเทศเยเมนในช่วงของคืนวันที่ 17 ตุลา โดยเปิดช่องให้เข้าถึงและบินผ่านน่านฟ้าในเขตของประเทศออสเตรเลียทางตอนเหนือ โดยใช้ฐานทัพอากาศอันห่างไกลของประเทศที่ปกครองด้วยตนเองอย่าง Northern Territory ซึ่งบางแหล่งข่าวเนี่ยระบุว่าถึงขั้นเป็นจุดศูนย์กลางในการบัญชาการอีกด้วยนะครับผมโดยสถานีโทรทัศน์อันมาซิล่าซึ่งเป็นสำนักข่าวภายใต้กลุ่มกบฏเยเมน รายงานว่าสหรัฐนั้นมีการทิ้งระเบิดลงมาใน 6 พื้นที่รอบเมืองหลวงกรุงซานาและอีก 2 พื้นที่ในเมืองเอกที่เขตซาดาทางตอนเหนือ ซึ่งในหลาย ๆ จุดนั้นนะครับผมเป็นเขตที่ตั้งค่ายทหารของกลุ่มกบฏฮูตี และจากการวิเคราะห์ก่อนหน้านี้สถานที่หลายแห่งตามภาพถ่ายทางดาวเทียม ยังถูกชี้ด้วยว่าเป็นแหล่งคลังอาวุธใต้ดิน คลังอาวุธของกลุ่มกบฏฮูตีที่เพิ่งจะมีการสร้างขึ้นเป็นเขตพื้นที่ขยายตัวของทหารฮูตี เป็นสิ่งก่อสร้างอำนวยความสะดวกใต้ดินโดยเฉพาะเขตทหารทางตอนเหนือกรุงซานา และเขตอันฮาฟาทางตะวันออกเฉียงใต้ และสื่อตะวันตกระบุว่าการเข้าไปโจมตีของสหรัฐในครั้งนี้เป็นการทำลายสิ่งอำนวยความสะดวกที่เป็นแหล่งเก็บอาวุธทั้งธรรมดาและขั้นสูงสำหรับใช้เป็นอาวุธในการโจมตีเรือรบและเรือสินค้าเรือพาณิชย์ในเขตทะเลแดง รวมถึงอ่าวเอเดนด้วยเท่าที่ส่วนตัวไปเช็คเหตุการณ์การโจมตีตามสื่อโซเชียลนะ ก็เช่นเดิมเลยนะครับผมมีแค่รูปภาพและคลิปวิดีโอสั้นๆ ที่แสดงให้เห็นถึงจุดระเบิดเพียงไม่กี่วินาทีเท่านั้นเอง แต่ก็ยอมรับเลยว่าเป็นเหตุระเบิดใหญ่พอสมควรเอาตามตรงนะบอกทุกคนเลยว่าการโจมตีในประเทศเยเมนข่าวหลุดออกมาน้อยมากๆ โดยเฉพาะช่วงหลังๆมานี้เนี่ยการโจมตีของสหรัฐแต่ละทีส่วนตัวมองว่ามันก็ไม่ค่อยน่าจะตื่นเต้นสักเท่าไหร่เลยนะครับผมทั้งภาพของความเสียหาย หรือแม้กระทั่งยอดของผู้เสียชีวิตแต่ละครั้ง มันแทบจะไม่มีการระบุออกมาเลย และสื่อข่าวตะวันตกก็ไม่ได้พุ่งเป้าความสนใจเช็คภาพถ่ายทางดาวเทียมมากสักเท่าไหร่กันแล้ว และกองบัญชาการกลางของสหรัฐเซนคอมที่ดูแลปฏิบัติการทางการทหารของสหรัฐในตะวันออกกลาง ออกมาเปิดเผยว่าจากการโจมตีดังกล่าวนั้น พวกเขาไม่ได้ทำให้พลเรือนเสียชีวิตไปแม้แต่รายเดียว สื่อของทางฮูตียืนยันด้วยเช่นกันนะ แล้วสำหรับการโจมตีในครั้งนี้ของกองทัพอากาศสหรัฐก็ไม่ได้ลงรายละเอียดไปว่าพวกเขานั้นนะครับผมได้ใช้เครื่องบินทิ้งระเบิด B-2 Spirit เท่าไหร่นะ บ้างก็บอกว่า 1 ลำบ้างก็บอกว่า 2 ลำ และก็ไม่ได้มีการรายงานมีการส่งเครื่องบินขับไล่เข้าไปคุ้มกันด้วยหรือเปล่าอีกด้วยนะ แต่เท่าที่รู้ๆนะตอนนี้คือมีการใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดแน่ๆแหละนะ คือจำนวน 1 ลำแม้ทางฝั่งของกลุ่มกบฏฮูตีนั้น จะมีระบบป้องกันภัยอากาศที่มีศักยภาพอยู่ในขั้นหนึ่งด้วย แต่ก็เชื่อว่าจะทำอะไรเครื่องบินสเตลจากสหรัฐไม่ได้ เพราะในเรื่องของความสูงและเทคโนโลยีการตรวจจับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าในเรื่องของโดรนพิฆาตฮูตีเนี่ยสกัดกั้นโดรนริปเปอร์9ของสหรัฐตกได้เป็นว่าเล่นเลยนะครับผม คือมันก็พอจะมีพิษมีภัยอยู่บ้างแหละนะสำหรับเรื่องของระบบป้องกันภัยอากาศจากทางฝั่งของฮูตี กระทรวงกลาโหมสหรัฐแถลงการว่าปฏิบัติการโจมตีในประเทศเยเมนที่ผ่านมาสหรัฐได้ใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหน B-2 Spirit ร่วมกับกองกำลังของสหรัฐอื่นๆ โจมตีไปยังคลังอาวุธใต้ดินของกลุ่มฮูตีในประเทศเยเมน ซึ่งนี่นะเป็นการโจมตีครั้งแรกของเครื่องบิน B-2 Spirit ในรอบหลายปี และเป็นการโจมตีครั้งแรกอย่างรุนแรงในประเทศเยเมน การโจมตีด้วยเครื่องบิน B-2 Spirit นี่เป็นข้อความที่ชัดเจนและทรงพลังมากที่สุดไปยังอิหร่าน ซึ่งสนับสนุนกลุ่มก่อการร้ายฮูตีเท่านั้น และนี่จะเป็นสิ่งแจ้งเตือนให้อิหร่านเห็นว่า จุดเส้นแดงของการโจมตีตอบโต้อิสราเอลนั้นจะรุนแรงมากยิ่งขึ้นไปกว่านี้หากอิหร่านยังคงทำอะไรตามอำเภอใจอีก ทั้งการโจมตีฐานทัพสหรัฐหรือว่าประเทศอิสราเอลต่อไปในอนาคตคำแถลงการของกระทรวงกลาโหมสหรัฐยังระบุด้วยว่า การโจมตีดังกล่าวนี้สหรัฐมุ่งเป้าโจมตีไปที่สถานเก็บอาวุธใต้ดิน อันเป็นป้อมปราการสุดแข็งแกร่งจำนวน 5 แห่งนะครับผมซึ่งกลุ่มฮูตีเนี่ยก็เหมือนกับกลุ่มก่อการร้ายทั่วไปในตะวันออกกลางที่แหล่งเก็บอาวุธจะซ่อนอยู่ในใต้ดินนี่รวมถึงประเทศแม่อย่างอิหร่านด้วยนะแถมที่เก็บอาวุธใต้ดินทุกแห่งนั้น ก็ต้องเป็นบังเกอร์ป้องกันแรงระเบิด ป้องกันการเจาะเกราะของขีปนาวุธด้วย ซึ่งสหรัฐระบุว่าพวกเขานั้นโจมตีคลังอาวุธของประเทศเยเมนในรอบนี้อย่างแม่นยำและมุ่งเป้าตรงไปเลยยังบังเกอร์ใต้ดินซึ่งกลุ่มกบฏฮูตีนั้น ใช้สถานที่เหล่านี้เป็นส่วนประกอบของอาวุธประเภทต่างๆที่กลุ่มฮูตี ใช้ในการโจมตีเรือของพลเรือนและเรือของทหารทั่วทั้งภูมิภาค นี่เป็นการแสดงให้กลุ่มฮูตีเห็นอย่างชัดเจน ถึงความสามารถของสหรัฐในการโจมตีสถานที่เก็บอาวุธที่กลุ่มฮูตีพยายามจะซ่อนเอาไว้ ไม่ให้เข้าถึง ไม่ว่าคลังอาวุธเหล่านั้นจะฝังอยู่ในใต้ดินลึกเท่าไหร่แข็งแกร่งอย่างไร หรือเสริมกำลังป้องกันมากเท่าไหร่ การใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนพิสัยไกล B-2 Spirit ของกองทัพอากาศสหรัฐ แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการโจมตีได้อย่างทั่วโลก และลงมือโจมตีเป้าหมายได้ทุกที่ทุกเวลาเมื่อจำเป็น ซึ่งในช่วงของต้นเดือนตุลาคมนี้เองนะครับผมก่อนหน้านี้เนี่ยสหรัฐก็ได้มุ่งเป้าโจมตีกลุ่มกบฏฮูตีต่อคลังอาวุธในประเทศเยเมนไปมากถึง 15 แห่งด้วยนะ ด้วยเครื่องบินขับไล่ซึ่งในวันนั้นเนี่ยเรื่องของความเสียหายและผลกระทบก็ไม่ได้มีการปล่อยหลุดออกมาเหมือนกัน หรือแสดงความเสียหายเกี่ยวกับตัวเลขทางการทหารจากกลุ่มกบฏฮูตีแต่อย่างใดด้วยเช่นกันนะโดยสำหรับเครื่องบินเจ้า B-2 Spirit เรารู้ๆอยู่แล้วล่ะนะว่ามันถูกสร้างขึ้นให้เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดที่ทันสมัยมากที่สุดในแง่ของเทคโนโลยี stealth ล่องหนหายตัวได้แม้เครื่องบินจะมีขนาดใหญ่บรรทุกระเบิดได้มากกว่า 100 ตัน เจ้าหน้าที่สหรัฐเปิดเผยกับนิตยสารทางการทหารระบุว่าเครื่องบิน B-2 Spirit นั้นนะครับผมที่มีความสามารถในการพรางตัวของพวกเขา มีมูลค่าต่อลำเนี่ยสูงถึง 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือตีเป็นเงินไทยคือ 34,000 ล้านบาท ซึ่งเงินจำนวนนี้เนี่ยถือว่าโหดมากๆ เอาไปซื้อเรือหลวงภูมิพล เรือรบสุดทันสมัยของกองทัพไทย ได้ทีเดียวเนี่ยถึง 2 ลำเลยนะ และ B-2 Spirit ยังขึ้นชื่อขึ้นเสียงอย่างมากๆว่ามันนั้นมีความสามารถในการบรรทุกระเบิดของสหรัฐได้ทุกรูปแบบ ลากยาวไปตั้งแต่หัวรบระเบิดธรรมดาตลอดจนถึงหัวรบนิวเคลียร์และเห็นได้ชัดเจนและบ่อยที่สุดในการปราบกลุ่มนักรบต่างๆในตะวันออกกลาง นั่นก็คือการใช้หัวรบระเบิดเจาะเกราะบังเกอร์ใต้ดินนั่นเองนะที่มีตัวแรงสุดเนี่ยคือระเบิด 5,000 ปอนด์หรือหนักกว่า 2,300 กิโลกรัมแน่นอนนะครับผมแรงระเบิดขนาดนี้เนี่ยถือว่ามหาศาลมากๆ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย 2,000 ปอนด์ก็สามารถเจาะดาดฟ้าเรือบรรทุกเครื่องบินได้แล้วทำให้ณเวลานี้การแก้เกมของสหรัฐด้วยความเหนือกว่าทางอากาศยาน ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ยอมรับกัน แต่ส่วนหนึ่งมันก็ไม่ใช่แค่ในเรื่องของเทคโนโลยีเท่านั้น การจะรู้ถึงตำแหน่งจุดซ่อนอาวุธใต้ดินต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอิสราเอลหรือสหรัฐรวมถึงชาติพันธมิตรตะวันตก ก็ต้องรู้ด้วยว่าคู่ต่อสู้ของพวกเขานั้นซ่อนอาวุธไว้ตรงไหนบ้าง และที่ผ่านมาสื่อข่าวตะวันตกตีข่าวว่าทุกแห่งที่เป็นคลังอาวุธ อันมีการซ่อนอยู่ในใต้ดินขนาดใหญ่ๆย้ำนะครับผมว่าขนาดใหญ่ๆ ทั้งอิหร่านซีเรียอิรักรวมถึงประเทศเยเมนทางฝั่งของสหรัฐ จะรู้เนื่องมาจากสายลับของหน่วยข่าวกรองนั่นแหละนะ โดยเฉพาะกลุ่มก่อการร้ายในตะวันออกกลางที่ต้องการนักรบแบบไม่เลือกหน้า